วันนี้เสนอตอน วิธีการปลูกต้นเล็บครุฑค่ะ ปลูกลงกระถาง หรือว่าปลูกเป็นแนวกั้นรั้วก็ดีค่ะ เล็บครุฑเป็นต้นไม้ประดับกันภัยกินได้ค่ะ วันนี้เลือกวิธีการปลูกด้วยการตัดแบ่งกิ่งมาจากต่างจังหวัดค่ะ แล้วนำกิ่งนั้นมาปักชำลงกระถางค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีรากหรือเปล่า เพราะว่ามาไกลเหลือเกินค่ะ มาลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมว่ามีรากหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เขามีใบเยอะแล้วนะคะ แล้วใบก็สดด้วย ก็น่าจะรอดนะคะ เดี๋ยว sarathai จะลองเช็ครากให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าต้องทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวรากหักหมดค่ะ ไม่อยากจะทำเลยค่ะ แต่เพื่อท่านผู้ชม จะลองดูนะคะ รับรองจะเบามือไม่ให้รากขาดค่ะ ปลูกไว้2กิ่งนะคะ มาดูค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เล็บครุฑ ขอให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ ว่าเธอมีรากหรือเปล่า แล้วรากของเธอจะมีลักษณะแบบไหน นี่ค่ะท่านผู้ชม มีรากเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม มีหน้าล่ะ แตกใบแตกยอดเต็มเลยค่ะ โหมีรากทั้งสองกิ่งเลยนะคะเนี่ย วิธีการปลูกเลี้ยงต้นเล็บครุฑฝอยเนี่ยนะคะ คือเขาชอบดินร่วนค่ะ ต้นเขาก็จะสมบูรณ์สวยงามประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ชอบน้ำปานกลาง ชอบแดดปานกลางค่ะ ใบก็จะอ่อนน่ารับประทานนะคะ ถ้าแดดจัดเกินไปใบจะออกเหลืองๆกล้านๆค่ะ ลักษณะทั่วไปของต้นเล็บครุฑชนิดนี้นะคะ คือเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ สูงราว2 เมตร ลักษณะต้นจะเป็นข้อค่ะ ลำต้นอ่อนจะมีสีเขียวแกมน้ำตาล เมื่อลำต้นแก่เต็มที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ และลำต้นมีรอยแผลของกาบใบนะคะ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ใบย่อยมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปค่ะ ขอบใบของเล็บครุฑจะหยักย่อยละเอียดค่ะ ปลายใบเรียวแหลม ดอกจะออกเป็นช่อแล้วก็ติดกันเป็นกระจุกค่ะ ต้นเล็บครุฑเป็นต้นไม้มงคลที่ควรนำมาปลูกที่บ้าน หรือว่าปลูกตกแต่งสวนสักต้นนะคะ เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันภัยอันตรายให้กับคนในบ้านค่ะ จริงๆแล้วต้นเล็บครุฑเนี่ยนะคะ มีเป็นร้อยชนิดเลยนะคะ และเล็บครุฑฝอยที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในเล็บครุฑที่นิยมปลูกเป็นไม้มงคลค่ะ และประโยชน์ของเล็บครุฑฝอยนะคะ ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ เช่นใบของเล็บครุฑฝอยค่ะนำใบอ่อนของเล็บครุฑฝอยนะคะ มาทำการชุบแป้งทอด หรือว่าทอดมันใส่กุ้งฝอย ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องแกงหอมอร่อย หรือจะนำมาหั่นใส่ไข่เจียวก็ได้นะคะ และยังนำมารับประทานเป็นผักสดเครื่องเคียงก็ยังได้อีกค่ะนำมาทานเป็นเครื่องเคียงค่ะ กับขนมจีนน้ำพริก ลาบ เป็นสมุนไพร รากของเล็บครุฑนะคะ ใช้บรรเทาอาการเครียด อ่อนเพลีย แล้วก็ไอค่ะ ส่วนใบนะคะ ใบกับรากของต้นเล็บครุฑนะคะ จะมีสารซาโปนิน โอลีน และพานาไซนอนค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม ต้นเล็บครุฑฝอย หรือที่รู้จักกันในชื่อของต้นเล็บครุฑทอดมันค่ะ เป็นต้นไม้มงคลสวยแปลกและกินได้ด้วยค่ะ แต่ว่าบางแห่งก็อาจจะหายากอยู่เหมือนกันนะคะ ตามร้านต้นไม้อาจจะไม่มีต้นพันธุ์ค่ะ และบางครั้งอาจจะพบเห็นเป็นไม้ประดับตกแต่งสวนหย่อม ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็ต้องระวังดีๆนะคะ อาจจะรับประทานผิดได้ค่ะ เพราะส่วนมากต้นพันธุ์จะพบเห็นอยู่ตามบ้านที่ชาวบ้านปลูกไว้ค่ะ แล้วเขาเด็ดยอดมารับประทานกันค่ะ อย่างนั้นนะคะ ถึงจะปลอดภัยถูกต้องค่ะ กินใบแก้ปวดไมเกรนค่ะ แก้เครียด เป็นผักปลูกเอง ไม่ต้องจ่ายตังค์ ประหยัดดีค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sarathai ด้วยนะคะ และส่งกำลังใจคืนท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ